จะแตะต้องไม่ได้เลยเหรอ จะมาแต่งงานกับลูกที่ฉันเลี้ยงมาแทนพ่อตั้ง20 กว่าปีด้วยความทุกข์ยากฉันก็ต้องสั่งสอนบ้างละ ให้วิเศษมาจากไหนฉันก็ต้องทำอย่างนี้นี่แกไปคว้าใครมาจากไหนก็ไม่รู้จะให้ฉันเฉยได้ยังไง ฉันอยากได้ลูกสะใภ้เป็นผู้ดีถึงจะทำงานอยู่ตามโรงแรมก็เหอะ แกไม่ได้คว้าเอาพวก partner มาเป็นเมียไม่ใช่เหรอ
ทำไม partner เป็นยังไงคะ partner เลวกว่าคุณป้าเหรอคะ
คุณนก
หยุดนะฉันจะพูด ดิฉันจะบอกให้นะคะ ให้ดิฉันเป็น partner ก็ยังภูมิใจกว่าที่จะได้ชื่อว่า มาถอดแบบผู้ดีตีนแดงอย่างคุณป้า และจะบอกให้นะคะ ดิฉันนี่แหละลูก partner พอใจไหมคะ ฟังให้ชัดอีกทีนะเจ้าค่ะ ดิฉันนี่แหละลูก partner ขนานแท้แหละเจ้าค่ะ แต่ใครหน้าไหนจะทำไม
คุณนก คุณพูดบ้าๆอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะ
ที่แท้คุณก็เหมือนกับแม่ของคุณสนใจแต่จะให้ฉันอยู่ในกรอบบ้าๆของพวกคุณมากกว่าจะรักฉัน เป็นผู้ดีเหลือเกินนะคะ เที่ยวด่าคนโน้นต่ำคนนี้ต่ำตลอดเวลา ทำอย่างกับว่าตัวเองสูง คลองโสดเลี้ยงลูก แต่ลับหลังลูกลับหลังคน ไม่รู้ว่าไปหาคู่ที่ไหนมาฝึกมือฝึกปาก ดิฉันว่าที่เป็นม่ายมานาน คงจะหาผู้ชายที่ทนปากคุณป้าไม่ได้มากกว่า
หยุด หยุดก้าวร้าวคุณแม่ผมนะ
ไม่หยุด ฉันทนให้เชือดมามากเกินไปละ
จัดจ้านดีนะแม่คุณ สมแล้วกับที่เป็นลูก partner ฉันเชื่อ
ใช่ ดิฉันสมกับเป็นลูก partner แล้วก็ไม่ใช่ผู้ดี ดิฉันรู้ค่ะว่าผู้ดีน่ะมีจริง แต่คงจะไม่ใช่ยายแก่หน้าบูดทั้งปากทั้งใจสกปรกยิ่งกว่าปลาร้า มันน่าที่จะสูญพันธุ์ไปตั้งแต่พระเจ้าสร้างโลกแล้วนะ
ทำไมว่าคุณแม่อย่างนั้น น่าจะเคารพผู้ใหญ่บ้าง
ฉันเคารพผู้ใหญ่ทั้งโลก แต่ผู้ใหญ่อย่างแม่คุณฉันทนเคารพไม่ได้
ทำไมถึงร้ายอย่างนี้นะ
นรกมันอยู่ที่ไหนรู้ไหม
หยุด
มันอยู่ในบ้านนี้
ผมบอกให้หยุด
แล้วพวกคุณก็พวกปีศาจพวกสัตว์นรก